คนที่จะเป็นอัลไซเมอร์โรคสมองเนี่ยเพราะกินเหล้ามาหนักแต่อดีต แล้วชาติใหม่ยังกินต่อไปเรื่อยๆชอบ เขาบอกอย่าจะกินเขาว่าไม่กินแล้วนอนไม่หลับนะคิดไปเอง นะโยมนะเห็นมันกินตายกันเป็นคนๆไปแล้วนั่นนะ ข่าวก็ออกทุกวี่ทุกวันนั่น นะ ถ้าบุญเข้ามาถึงช่วงไหนวาระบุญเข้ามาก็จะเลิกได้เอง ถ้าวาระกรรมยังมีอยู่ก็ไม่เลิก นะ นี่ใครอยากเลิกจะบอกวิธีให้ต้องอยากเลิกจริงๆนะ ใครดื่มเหล้าแล้วอยากเลิกเหล้าจริงๆแล้วมันยังเครียดมันเลิกไม่ได้ นะ ให้ไปหา"รากมะยมตัวผู้" รู้จัก"รากมะยมตัวผู้"ไหม มะยมที่มันไม่มีลูกนะโยม ต้นไหนที่มันอยู่ปี 2 ปีไม่มีลูกเลย ดีที่สุด นะ ถ้าไม่มีจริงๆมีลูกก็เอาได้ หาไม่ได้จริงๆนะโยมนะ แต่ว่าถ้าหาได้นะ โยมก็ขุดลงไปทางทิศตะวันออก เอารากมา รากมะยม นะ โยมกินเหล้าอย่างไรก็ใส่เหล้าอย่างนั้นนะกิน เอาดองไว้3 วัน 5 วันแล้วก็ดองไว้ มันเวลาเราอยากดื่มเหล้าเราก็ตักมากิน เราอยากดื่มเหล้าก็ตักมากิน อย่างนี้3 วัน 7 วัน เห็นเหล้าอื่นไม่ได้อาเจียน กินเหล้าอื่นไม่ได้อาเจียนต้องมากินเหล้าที่ดองนี่แหละ พอกินไปกินมาที่ดองก็กินไม่ได้ต่อไป แต่ว่าก่อนจะทำนี่นึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนบัดนี้มอบกายถวายชีวิตจะตั้งใจรักษาศีลบริสุทธิ์เทพพรหมเทวดาสงเคราะห์ให้ข้าพเจ้ามีกำลังใจเข้มแข็งว่างั้นนะ แต่ไม่ต้องขนมาเสกที่นี่นะเสกกันเอง เดี๋ยวแม่ ต้นตำรับดีว่ากลัวไม่ขลังนะ อันนี้เลิกได้จริงนะไม่ต้องไปซื้อยาเบื่อยาอะไรหรอกนะถ้าทุกคนตั้งใจนะ แต่ถ้าไม่ตั้งใจแล้วก็พอหมดฤทธิ์ยาก็ไปกินใหม่ เพราะคนขาดความตั้งใจขาดกำลังใจแล้วก็นั่นไปนะเป็นอย่างนี้นะ บอกยาสมุนไพรไปด้วยดีเหมือนกันเนาะ ดีเหมือนกัน